นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ แปดร้อยสามสิบ สัตว์ร้ายผังก่อเกิด ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อทำให้คนเข้าถึงคลิปเรามากยิ่งขึ้น โอเคครับ เนื้อหากำลังจะดุเดือดประทุขึ้น เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ในส่วนของยู่ฉางหลงได้เตือนยู่เฉิงไห่นะครับ พวกเขาที่ได้ทำหน้าที่เฝ้า รักษาความปลอดภัยให้กับลู่โจผู้เป็นอาจารย์เนื่องกับตอนนี้ลู่โจกำลังฝึกวิชาลับซึ่งเราทุกคนต่างรู้ดีนะครับ เขากำลังพยายามที่จะไปถึงขั้นดอกบัวสิบกลีบนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงไปท่านอาจารย์อยู่ที่นี่ แม้จะมีสัตว์ร้ายขนาดใหญ่มากแค่ไหนแต่เขาก็ไม่แต่มันก็ไม่ใช่คู่มือของท่านอาจารย์อยู่ดี ยู่เฉิงไห่ตอบกลับอย่างไร้ความกังวลในตอนนี้เหล่าสาวกของจินติงซานทั้งหมดยังไม่รู้ความจริงนะครับ ความจริงที่ว่าผู้เป็นอาจารย์ของเขาเป็นเพียงผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบเพียงแค่เท่านั้น พวกเขาทึกทักไปเองว่าอาจารย์ของเขาไปถึงพลังอวตารสิบกลีบ มิหนำซ้ำพวกเขายังคิดด้วยซ้ำว่า มิหนำซ้ำพวกเขายังคิด ว่าผู้เป็นอาจารย์ของพวกเขาได้ริเริ่มผังก่อเกิดไปแล้วด้วย ที่เป็นแบบนี้เพราะลู่โจสามารถเอาชนะ ยอดฝีมืออย่างเย่เจิน เฉินเทียนตู่ เฉินเปยเจิง และแม้แต่ซีกงเปยเซินเองก็ยังยอมแพ้กับเขานั่นเอง ตัดภาพมาด้านนอกห้องโถงหยวนเอ๋อสัมผัสได้ถึงพลัง นางรีบดึงหอยสังก่อนจะรีบพูด ศิษย์น้องเล็กเร็วเข้า นั่งลงแล้วรีบฝึกฝน ค่ะศิษย์พี่ ทั้งสองนะครับทำสมาธิด้านนอกพวกนางกำลังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการฝึกฝนของผู้เป็นอาจารย์ สิ่งที่ลู่โจคาดเดาไว้เป็นความจริงมันถูกต้องแล้วนะครับ ที่ไม่ต้องรีบร้อนปริกีบตัวเขาทำสมาธิและมีโอกาสปล่อยตัวเองไปตามกระแส ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ การปล่อยผลไม้สุกงอมร่วงหล่นไปเองดีฉันใด การฝึกฝนที่ปล่อยตัวเองไปตามกระแสเองก็ดีฉันนั้น แต่การที่จะเข้าถึงเงื่อนไขของผู้มีพลังของผู้ฝึกฝนจะต้องไปถึงจุดสูงสุดให้ได้เสียก่อนในระหว่างการต่อสู้อันยืดเยื้อยาวนานในอดีตในตอนนั้นเย่เจินคงปริกีบดอกต่อไประหว่างการต่อสู้ได้ ดูเหมือนว่าเขาจะเชี่ยวชาญวิชาลับอะไรบางอย่าง เมื่อคิดได้แบบนั้นลู่โจก็จำอะไรขึ้นได้ น่าเสียดายจริงๆ ที่ข้าเจ้านั่นเร็วไป ถ้าหากเก็บมันไว้ฉันจะต้องรีดเทครีดเร้นเทคนิคดีๆได้แน่ เวลาผ่านไปอีกชั่วโมง ในเวลาเร็วกันนะครับ เราสัตว์ร้ายก็ได้ปรากฏมากขึ้นภายในห้องโถงใหญ่นะครับ เนี่ยชิงหยุนกำลังสนทนาอยู่กับจักรพรรดิหนุ่มเลี่ยเอ่อเนี่ยชิงหยุนกำลังสนทนาอยู่กับจักรพรรดิ ลียุนเจิงในตอนนั้นเองสาวกก็รีบวิ่งมารายงานท่านเจ้าสำนักเกิดเรื่องแล้วผู้อาวุโสลู่ดูเหมือนว่าที่พักของผู้อาวุโสลู่กำลังเกิดเรื่องวุ่นวายหืมเรื่องวุ่นวายเนี่ยชิงหยุนนะครับเป็นคนออกคำสั่งไม่ให้สาวกไปใกล้ที่พักของลู่โจแท้ๆแล้วใครกันล่ะที่มาวุ่นวายพวกสัตว์ร้ายครับเนี่ยชิงหยุนลุกขึ้นและพูดออกมาฝ่าบาทข้าจะกลับมาใหม่ข้าจะไปกับท่านด้วยลีหยุนเจิงนะครับอาศัยอยู่ในราชวังมาเป็นเวลาหลายปีเป็นธรรมดาที่เขาอยากรู้เรื่องภายนอกในเมื่อนี่มีโอกาสอันดีที่จะได้เห็นยอดฝีมือด้วยตัวเองนะครับเขาก็ไม่ปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้หลุดมือไปแน่นอนถ้างั้นก็ได้โปรดระวังตัวด้วยเถิดฝ่าบาทเนี่ยชิงหยุนโบกมือรีบมุ่งหน้าไปที่แท่นมีค่ะเนี่ยชิงหยุนมาถึงนะครับเขาก็เหลือบมองที่อันไกลแสนไกลเขาสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างนะครับที่อยู่ในที่ที่ไกลแสนไกลและกำลังพุ่งเข้ามาพลังชีวิตอันหนาแน่นในอากาศเขาก็สัมผัสได้ในตอนนั้นเองผู้อาวุโสทั้งห้าของหุบเขาเมฆาก็มารวมตัวกันนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยชิงหยุนรีบตอบกลับรีบไปเร็วเข้าไปช่วยเหลือผู้อาวุโสลู่เท่าที่ทำได้ครับทุกคนรีบจากไปในทันทีหลี่หยุนเจิงตามมาด้วยความสงสัยนะครับมีอะไรเกิดขึ้นกับอาจารย์ปู่ของข้ากันไม่ต้องกังวลไปฝ่าบาทพวกเราแค่ป้องกันไว้ก่อนก็เท่านั้นโดยปกติแล้วสัตว์ร้ายจะไม่ปรากฏตัวใกล้ๆหุบเขาเมฆาแต่สัตว์ร้ายขนาดใหญ่ มักจะปรากฏตัวขึ้นเมื่อมีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบแสดงตัวแต่ถึงแบบนั้นมันก็ไม่มีพิษสงอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้าข้าเนี่ยชิงหยุนนะครับมองไปที่ยอดเขาด้วยสายตาอันซับซ้อนหรือว่าผู้อาวุโสลู่กำลังจะปิขีบกันปลิกีบอาจารย์ปู่ของข้ากำลังจะไปถึงพลังอวตารดอกบัวสิบเอ็ดกลีบอย่างนั้นเหรอหลี่หยุนเจิงก็หัวด้วยความสงสัยเนี่ยชิงหยุนหัวเราะออกมาเบาๆก่อนจะตอบกลับเฮ้อถ้าหากประเมินจากพลังที่ได้เห็น มันทำให้ข้ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนพยายามปลิกีบดอกบัวดอกที่สิบมากกว่าแต่นั่นฟังดูไม่สมเหตุผมสมเหตุสมผลเท่าไหร่จริงอยู่ที่การปลิกีบดอกบัวตั้งแต่หนึ่งถึงแปดนั้นทำให้ผู้ฝึกผู้ที่ทำแบบนั้นมีพลังมั่นคงดอกบัวแต่ละกีบจะสมพลังงานเอาไว้ มันไม่แปลกเลยถ้าการฝึกฝนตัวเองครั้ง นั้นจะทำให้ผู้ฝึกฝนแข็งแกร่งได้แต่นั่นไม่ใช่วิธีที่จะทำได้เมื่อไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบทำไมผู้โซลู่ถึงทำแบบนั้นกันนะเนี่ยชิงหยุนก็ไม่เข้าใจหลี่หยุนเจิงเองก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แม้แต่ผู้ที่มีพลังอวตารสิบกีบอย่างท่านไม่เข้าใจเรื่องนี้แล้วข้าจะไปเข้าใจอะไรได้ในตอนนั้นเองณที่ที่ไกลแสนไกลนะครับห่างจากยอดเขาทั้งสิบสองท้องฟ้ากำลังถูกบดบังด้วยสิ่งมีชีวิตหรือกำลังถูกบดบังด้วยอะไรบางอย่างที่มีขนาดมหึมาท้องฟ้ามืดมิดกำลังใกล้เข้ามาหลี่หยุนเจิงคุ้นเคยกับบรรยากาศแบบนั้นนะครับเขานั้นเคยอ่านตำราโบราณจากบันทึกสัตว์ร้ายพวกนั้นดีเขาชี้ไปที่ท้องฟ้าก่อนที่จะอุทานออกมาด้วยความตกใจนะนะนั่นมันยงหืมยงอย่างนั้นเหรอ ยงยงนะครับ ย่งหรือยงก็ไม่แน่ใจเอาเป็นว่ายงย่งก็แล้วกัน เนี่ยชิงหยุนขมวดคิ้วเขารีบหันไป ไปกับไปในทันทีฝ่าบาทได้โปรดเสด็จกลับไปก่อนที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วสิ่งมีชีวิตประเภทไหนกันนะครับที่ทำให้แม้แต่ผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบนั้นยังต้องหวั่นเกรง ก่อนที่ลียุนเจิงจะได้ทักท้วงเนี่ยชิงหยุนก็คว้าตัวเขาก่อนจะบินไปที่ยอดเขาทั้งสี่เชียชางจิวเม่งชางตงคนอื่นๆก็มองไปที่ยอดเขาทั้ง ยอดเขาที่สี่เช่นกันเนี่ยชิงหยุนที่มาถึงก็พูดต่อสัตว์ร้ายที่ปรากฏตัวบนหุบเขาข้าจะเป็นคนจัดการเองพวกท่านคุ้มครองฝ่าบาทด้วยทันทีที่พูดจบเขาก็รีบไปยังยอดเขาที่สามนายทันทีในตอนนี้ที่ครับในตอนที่เนี่ยชิงหยุนจากไปแล้วเพราะแบบนั้นเมิงฉางตงจึงกลายเป็นผู้ที่มีพลังฝึกยุทธในการออยู่ที่นี่สูงสุดในหมู่พวกเขาทุกคนแทนเขาเดินไปหาลีหยุนเจิงก่อนจะพูดขึ้นข้าจะเป็นคนปกป้องฝ่าบาทเองพวกเจ้าที่เหลือเตรียมพร้อมให้ดีล่ะคนอื่นๆพยักหน้า บนท้องฟ้านะครับตอนนี้มันมีอะไรที่มืดมิดกำลังเข้ามาใกล้ที่ที่ดูคล้ายกับเมฆสีดำนะครับมันคือฝูงยนต์จำนวนมากที่มารวมตัวกันพวกมันกำลังเคลื่อนตัวมาอย่างช้าๆอยู่เฉิงไห่นะครับรีบเคลื่อนไหวไปหายู่ชางหลงด้วยในขณะที่เฝ้ามองสัตว์ร้ายพวกนั้นแบบนี้แย่แน่ๆท่านกลัวอย่างนั้นเหรออยู่ชางหลงยิ้มให้เบาๆเฮ้อมันก็แค่เรื่องเล็กๆทำไมข้าต้องกลัวกันอยู่ชางหลงนะครับมองไปที่หยวนเอ๋อก่อนที่จะพูดขึ้นศิษย์น้องเก้าฝากดูแลศิษย์น้องเล็กด้วยค่ะหลังจากพูดจบในตอนนั้นเองดาบพลังงานในมือก็ปรากฏอยู่ชางหลงพุ่งไปหาสัตว์ร้ายโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงเป็นธรรมดาที่ยู่เฉิงไห่ไม่ยอมน้อยหน้าเขากวัดแกว่งกระบี่นิลโลหิตก่อนจะพุ่งออกไปเช่นกันพลังอวตารสีทองดอกบัวเก้ากีบสองร่างได้พุ่งไปนะครับเผชิญหน้ากับคลื่นของเหล่าสัตว์ร้ายตูมกระบี่พลังงานและดาบพลังงานเริ่มเชื่อเฉือนไปที่ฝูงยงกลางบนนั้นยังมีอีกอยู่ช้างหลงยิ้มก่อนที่จะตอบกลับศิษย์พี่อย่ากระพริบตาล่ะหืมอยู่ช้างหลงพลิกฝ่ามือไปด้านหน้าสู ดาบพลังงานลอยขึ้นบนฟ้าก่อนจะแยกกลายเป็นดาบพลังงานหลายเล่มในพริบตาเดียวดาบพลังงานมหาศาลก็ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้านี้ดาบพลังงานทั้งหกหมื่นเล่มนะครับกำลังจู่โจมไปที่เหล่าสัตว์ร้ายการโจมตีของยู่ช้างหลงไม่ต่างอะไรจากพายุทอร์นาโดทำลายล้างจริงอยู่ที่เจ้าทำอะไรแบบนั้นได้โดยไม่ช่องไม่ใช้อาวุธมันจะดูน่าทึ่งอยู่เฉิงไห่นะครับ กล่าวชมเชยก่อนเจ้าคว้างกระบี่นิลโลหิตออกไปเขาก็ไม่รอช้าเริ่มใช้พลังสืบสายราชันในทันทีสืบสายราชันกระบี่พลังงานทั้งหลายได้ถูกสร้างขึ้นนะครับกระบี่พลังงานทั้งหมดก็ได้กวาดล้างสิ่งมีชีวิตสัตว์ร้ายที่ขวางทาง ไม่นานนักกระบี่พลังงานก็เริ่มก่อตัวจนกลายเป็นรูปมังกรกระบี่พลังงานมังกรได้พุ่งใส่ท่ามกลางสัตว์ร้ายก่อนที่จะร่ายรำอย่างเกลี้ยกล่อมทุกที่ที่พลังงานกระบี่นะครับพาดผ่านมันก็จะหลงเหลือไว้เพียงแต่เพียงซากสัตว์ของพวกสัตว์ร้ายแค่นั้นอยู่เฉิงไห่ถามกลับด้วยรอยยิ้มเขาพยายามขิงนะครับแล้วเจ้าคิดยังไงกับเพลงกระบี่มังกรวารีของข้าล่ะ ใช้พลังสืบสายราชันก็เพื่อต่อยอดเพลงกระบี่มังกรวารีข้าคิดว่าท่านเองก็น่าทึ่งเช่นกัน ยู่ฉางหลงกล่าวชม การเคลื่อนไหวของทั้งสองคนสามารถกำจัดสัตว์ร้ายไปได้อย่างง่ายดายปุ๊ฟเนี่ยชิงหยุนที่มาถึงก็ได้ยินการสนทนาของทั้งสองคนดี เขามองไปที่สัตว์ร้ายที่กำลังตกลงมาจากท้องฟ้า เขาได้แต่สงสัยภายในใจไม่ใช่ว่าทั้งสองคนชอบเอาชนะกันหรอกเหรอข้าไม่ชินเลยที่พวกเขาชมกันเองแบบนี้ ตั้งแต่ที่เขามาถึงหุบเขาเมคายู่ชางหลงและยู่เฉิงไห่ก็เถียงกันโดยตลอดนะครับ ว่าใครเป็นฝ่ายที่เหนือกว่า ทั้งสองคนนะครับหันกลับมาพร้อมกัน พวกเขาเห็นเนี่ยชิงหยุนอยู่ไม่ไกลไม่ไกล เจ้าสำนักเนี่ย เออ เนี่ยชิงหยุนโบกมืออย่างงุ่มง่ามข้าดูเหมือนว่า เออ ที่นี่ไม่ต้องการข้าแล้วสินะ ในขณะนั้นเองนะครับที่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะอยู่ในการควบคุม ในขณะที่ฝูงยงกำลังกระจายกระจายและล่าถอยกลับ ทว่าในตอนนั้นเองทั้งสามกลับได้สังเกตเห็นยงขนาดใหญ่ยักษ์มหึมา มันมีขนาดพอๆกับรถม้าลอยฟ้าขนาดใหญ่ ใบหน้าของมันเหี่ยวย่นไม่ต่างอะไรจากเปลือกไม้ดวงตาใหญ่โตทั้งสี่และหูขนาดใหญ่ของมันนะครับทำให้สัตว์ร้าย ทำให้ร่างกายของมันดูน่ากลัว สัตว์ร้าย ทำให้สัตว์ร้ายอย่างมันนะครับดูหน้าตาคล้ายกับนกฮูก ยงมีหน้าตาคล้ายกับนกฮูกนะครับ สัตว์ร้ายตัวนี้กำลังแผ่ออร่าพลังชีวิตนะครับออกมาจากตัวอยู่ช้างหลงที่เห็นแบบนั้น ดูเหมือนว่าเรื่องมันจะไม่ง่ายเหมือนที่คิดซะแล้วใครสนกันล่ะ ไปฆ่ามันกันเถอะ ทั้งคู่ลอยสูงขึ้นนะครับก่อนที่จะพุ่งไปอยู่เฉิงไห่ใช้อวตารออกมา ไม่นานกระบี่นินโลหิตพลังงานรอบตัวก็ได้สร้างขึ้นกระบี่นินโลหิตนะครับ อยู่เฉิงไห่ใช้กระบี่นินโลหิตของตัวเองสร้างพลังงานด้วยมือสองข้าง และแล้วตูมกระบี่พลังงานที่มีขนาดใหญ่ถึงห้าสิบเมตรจู่โจมเข้าใส่ยงตัวใหญ่ยักษ์การโจมตีของยู่เฉิงไห่ทำให้ขนหลายชิ้นของมันร่วนออกมาจากร่างกายอันใหญ่ยักษ์สัตว์ร้ายที่คล้ายกับนกฮูกตัวนี้ สัตว์ร้ายที่คล้ายกับนกฮูกเริ่มกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเสียงร้องของมันแหบแห้งและดังสนั่นมันเป็นเสียงที่ไม่น่าฟังเอาเสียเลยผู้แข็งแกร่งที่ผู้ที่แข็งแกร่งไม่มากพออาจจะถูกทำลายประสาทการรับรู้นะครับอาจจะถูกทำลายประสาทสู่เสียง ในทันทีที่ได้ยินมันเป็นพลังแห่งการโจมตีด้วยพลังคลื่นเสียงนั่นเอง ยงพุ่งเข้าใส่ทั้งสองก่อนที่จะใช้จงอยปากของมันนะครับจู่โจมพยายามจะกินข้าอย่างนั้นสินะคิดหรือว่าจะทำได้นะอยู่เฉิงไห่ใช้กระบวนท่าสืบสายราชันอีกครั้งสืบสายราชันตูมกระบี่พลังงานนะครับโจมตีไปที่หน้าราวกับคลื่นยักษ์ที่สาโถมเข้าใส่ปากนกฮูกยักษ์บุ้มอยู่เฉิงไห่ใช้กระบี่พลังงานนะครับโดยอาศัยจังหวะนั้นถอยกลับในขณะเดียวกันยู่ชางหลงก็ปรากฏตัวเหนือร่างของสัตว์ร้ายอันใหญ่ยักษ์ด้วยความเร็วสูงและแล้วเขาก็ไม่รอช้าทันทีที่พลิกฝ่ามือดาบพลังงานนะครับราวกับห่าฝนก็ได้โจมตีเข้าใส่สัตว์ร้ายตรงหน้าตูมดาบพลังงานแตกสลายแขนของยู่เฉิงไห่นะครับ แขนของยู่ชางหลงรู้สึกชาเขากระโดดก่อนที่จะพลิกตัวกลับยู่ชางหลงยิ้มก่อนที่จะพูดขึ้นหัวของเจ้านี่มันแข็งจริงๆน่าเสียดายเหลือเกินที่ข้าไม่มีดาบยืนยาวถึงแม้ว่าจะเป็นกระบวนท่าโจมตีที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะเจาะทะลุพันหัวหรือว่าศีรษะอันแข็งของยงขนาดยักษ์ตัวนี้ ยงที่ถูกโจมตีนะครับมันกำลังโกรธการใช้ดาบพลังงานโดยไม่มีอาวุธมันเจาะทะลุหัวยงเป็นอะไรที่อ่ามัน กระบี่การจะใช้ดาบพลังงานโดยไม่ใช้อาวุธเจาะทะลุหัวของยงมันยากไม่ต่างอะไรกับการได้ขึ้นไปบนสวรรค์ยงที่ถูกโจมตีรู้สึกโกรธนะครับมันพยายามใช้ร่างกายอันใหญ่ยักษ์ของมันโจมตีไปที่สังคู่เพียงแค่ร่างกายของมันเพียงอย่างเดียวก็มีขนาดใหญ่พอที่จะปกคลุมยอดเขาทั้งใบได้อย่างง่ายดายเนี่ยชิงหยุนที่เห็นแบบนั้นก็พูดอย่างไม่พอใจให้ข้าจัดการเองเถอะเนี่ยชิงหยุนใช้สุดยอดวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายมาเหนือตัวสัตว์ร้ายตัวนั้นเขาจับกระบี่วิญญาณเวหาด้วยมือทั้งสองข้างก่อนจะกูร้องเจ้าสัตว์ชั้นต่ำจงรับการโจมตีของข้าไปเอาละสิครับผู้ที่มีพลังอวตารสิบกลีบอย่างเนี่ยชิงหยุนเคลื่อนไหวแล้วกระบี่พลังงานที่ตั้งกว้างและยาวกว่ากระบี่พลังงานของยู่เฉิงไห่นั้นนะครับได้ปรากฏตัวขึ้นเนี่ยชิงหยุนไม่รอช้าใช้กระบี่วิญญาณเวหาควบคุมพลังกระบี่พลังงานยักษ์ตูมกระบี่พลังงานโจมตีใส่ร่างของยงการโจมตีนี้ทำให้เนี่ยชิงหยุนถึงกับต้องเสียการทรงตัวหลังจากที่ตั้งตัวได้นะครับเขารวมตัวกันกับยู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงเจ้าสัตว์ร้ายนี่แข็งแกร่งพวกเราต้องหาจุดอ่อนของมันน่าเหลือเชื่อนะครับที่พี่อาที่มีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบถึงสองคนทั้งสองเป็นสุดยอดศิษย์แห่งจินถิงซานบวกกับเนี่ยชิงหยุนผู้เป็นอ่า เจ้าวิหารอ่าผู้เป็นเจ้าสำนักของหุบเขาสิบสองอ่าสิบสองสำนักหุบเขาเมคานะครับต้องรับมือกับสัตว์ร้ายตัวเดียวก็ยังไม่สามารถที่จะเอาลงได้ง่ายๆพวกเขาทำได้เพียงแต่ต้องหาจุดอ่อน เมื่อได้ยินเนี่ยชิงหยุนพูดเช่นนั้นยู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงก็พยักหน้าตอบรับทั้งสามแยกตัวกันไปอีกครั้งในเวลาเดียวกันนะครับห่างออกไปจากหุบเขาหลายไมล์ที่เนินเขาเล็กๆมีผู้ฝึกยุทธหลายคนกำลังยืนอยู่พวกเขาจับจ้องไปที่ยงตัวใหญ่ขนาดสีดำด้วยสีหน้าที่หวาดกลัวนะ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 นั่นมันสัตว์ร้ายผังก่อเกิดรีบส่งข่าวเร็วรีบส่งข่าวไปว่ามีสัตว์ร้ายผังก่อเกิดปะปรากฏขึ้นใกล้ๆหุบเขาเมฆาครับเออหัวหน้าแล้วสัตว์ร้ายผังก่อเกิดคืออะไรกันขอรับ นานมาแล้วว่ากันว่าที่ดินแดนดอกบัวแดงมีสัตว์ร้ายแบบนั้นปรากฏตัวขึ้นว่ากันว่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิด ว่ากันว่าสัตว์ร้ายที่จะเริ่มผังก่อเกิดได้จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่งพันห้ หนึ่งพันห้าร้อย ปีในชีวิต พลังชีวิตที่อยู่รอบตัวจะทรงพลังเป็นพิเศษ สัตว์ร้ายที่มีอายุยืนยาวพอที่จะไปถึงจุดนั้นได้เรียกว่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งได้อธิบาย ก็ดูเหมือนว่าตัวแปรของอายุนะครับจะเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นตัวชี้วัดว่าสัตว์ร้ายตัวไหนจะเป็นสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนะครับคือยิ่งแก่ยิ่งเก่งยิ่งใหญ่ยิ่งเก่งเหมือนกับที่เราจำแนกสัตว์ร้ายทั่วไปนะครับที่ยิ่งมีขนาดมหึมาก็จะยิ่งแข็งแกร่งรวมไปถึงนะครับในส่วนนี้นะครับอายุถ้าเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะครับเป็นอย่างน้อยเนี่ยคือ หนึ่งพัน หกพัน เจ็ด สองพัน สามพัน ห้าพัน ปีหรือกี่พันปีก็แล้วแต่นะครับ นั่นจะเป็นสัตว์ร้ายระดับผังก่อเกิดก็คือเป็นสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งกว่าสัตว์ร้ายมหึมาทั่วไปมันก็คงจะต้องใช้ระดับผู้ที่ อยู่บนจุดสูงสุดของอดอกบัวสิบกลีบนะครับถึงจะสามารถดวลหนึ่งต่อหนึ่งได้ถ้าเราดูจากรูปการแม้กระทั่งเนี่ยชิงหยุนบวกกับยู่เฉิงไห่ประสานกับในส่วนของยู่ชางหลงยังเอาไม่ลงแบบนี้ไม่ต้องพูดเลยว่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนั้นเป็นอะไรที่แข็งแกร่งและทรงพลังมากแค่ไหน ไปรีบส่งข่าวครับข้าเข้าใจแล้วเหล่าผู้ฝึกยุทธนะครับก็ได้แต่เงยหน้ามองร่างกายอันใหญ่ยักษ์หุบเขาเมฆาเอ๋ยข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าพวกนั้นข้าไม่คิดว่าเจ้าพวกนั้นจะสามารถรับมือกับสัตว์ร้ายผังก่อเกิดได้หรอกนะว่าแต่สัตว์ร้ายผังก่อเกิดมันมาได้ยังไงกันก็มาติดตามต่อกันในตอนหน้า กับชื่อตอนทฤษฎีผังก่อเกิดแม่ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่มันนะครับแม้กระทั่งการโจมตีของปราณกระบี่ที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานอกจากลู่โจเป็นผู้ใช้อย่างเนี่ยชิงหยุนนะครับก็ยังไม่อาจที่จะเอาสัตว์ร้ายผังก่อเกิดลงเดี๋ยวมาตามดูผลลัพธ์กันในตอนหน้าสวัสดีครับ